สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ และแน่นอนเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลอยในการจัดทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ พิกัดร้านของพลอยนะคะ อยู่แยกมีนบุรีหากใครที่มาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าช้างเผือกคันนี้ที่พลอยตามล่าหาจนตาดำเลยนะคะเพราะพลอยห่างหายไปนานมากไปหาคันนี้มาให้ เชื่อกันว่าทุกคนที่คิดถึงพลอยเจอคันนี้แล้วจะหายคิดถึงเลยนะคะ นั่นก็คือคันนี้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะมาดูรถนะคะพลอยต้องบอกก่อนเลยว่ารถเนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เป็นรถ PPV และเป็นรถครอบครัวที่ยอดนิยมแล้วก็ขายดีมากที่สุด แล้วพลอยบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็น1 ใน 100เลยมั้งสภาพแบบเนี้ย แน่นอนว่า น่าจะหาไม่ได้อะค่ะ สภาพนี้คือบอกว่าสวยมากจริงๆ สมกับการที่แบบรอพลอยนานๆมากเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็น 3.0 Navigator นะคะ DA บอกเลยว่าเป็นตัวใหม่หน้าใหม่เป็นเชนใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นตัวพิเศษเฉพาะรุ่น 60 ปีของ Isuzu คันนี้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าพิเศษยังไงสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สวยดูหรูขึ้นมากว่าเดิมนะคะ ไฟของเขาเดี๋ยวให้ดูด้านนี้เลยค่ะ ไฟด้านนี้นะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็น daylight ด้านในเป็นหลอดไฟลูกแก้วนะคะ คือสวยมากแล้วก็ดู VIP เทียบกับรถเบนซ์ได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ในรุ่นของตัวนี้ไฟของเขาจะส่องสว่างได้สว่างไสวแล้วก็สวยมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของคันนี้นะคะ จะพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่าคันนี้เป็นแบบไหนนะ มาดูกันเลย เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะคะ ชอบ สวยจริงๆนะ สวยแบบห้ามกระพริบตาเลยนะทุกคน อ้อย อึบ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึง โอเคค่ะ มาชมที่หน้าห้องเครื่องของคันนี้นะคะ คือสวยมาก คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ จะเห็นได้ว่าตรงที่ครอบเครื่องของเขาอ่ะ DDI ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเครื่อง 1.9 เขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็สังเกตได้ชัดเลยเครื่อง 3,000 จะอยู่แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 230 แรงม้านะคะ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 11-12 โลลิตรนะคะ แล้วก็มาดูที่หัวน็อตกันเลยค่ะ ตรงหัวน็อตนะคะ ภายด้านในก็คือเนี่ยหัวน็อต ไม่มีแกะเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รอยสีหรือรอย mark ที่แต้มนี่ก็คือเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านในเนาะเดี๋ยวพลอยให้กล้องดูชัดๆเลยนะคะอ่ะ แล้วก็ที่หัวน็อตนะคะของฝากระโปรงนะคะ กระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนหรือถอด อยู่เดิมเหมือนเดิมจากโรงงานนะคะอ่ะหัวน็อตที่แก้มนะคะ หัวน็อตแก้มเดิม แก้มสวยมากนะคะ นี่ ไม่มีใครจะให้ดูได้ขนาดนี้นะคะพลอยบอกเลยว่ารถพลอยสวยจริงนะคะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ของเขานะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย มันอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ มันจะเป็น RL อ๋ออันนี้จะเป็น RH นะคะ โอเค RH นะคะ ตรงนี้ก็รอยแต้มเดิมจากโรงงานนะคะ ดูตรงช่วงหน้านะคะ สวยมาก หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับเลย สติกเกอร์อะไรอยู่ครบเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม รอย mark แต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็เพจนะคะ เพจเดิมจากโรงงานนะคะ หมุดอันนี้ที่ หมุดที่ยึดเพจไว้ก็คือหมุดเขาสั้นนะคะ ไม่ได้ยาว อันนี้หัวน็อตที่แก้มนะคะ แก้มสวยนะคะ หัวน็อตแก้มเดิมค่ะ สวยนะคะภายด้านในนะคะ หัวน็อตก็สวยน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ กระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อน แผ่นกันความร้อนยังยึดแน่นเลยนะคะ ไม่มีขาดลุ่ยลุ่งลิ่งนะคะ สภาพสวยค่ะ ลงรอยซีลอะไรก็ยังอยู่เดิมเหมือนเดิมนะคะ จิกเล็บไปก็จะเป็นนิ่มๆนิดนึงนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ สวยเลยทีเดียวเชียวนะคะ ซีลเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ คันนี้สวยงามนะคะ มา เดี๋ยวมาดูด้านข้าง ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูตรงไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวพลอยจะมาพูดให้แบบในคลิปต่อไปที่พลอยรีวิวนะคะอ่ะด้านข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลยล้อคันนี้นะคะจะเป็นขอบ 18 นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานบอกเลยริ้วรอยล้อแทบไม่มีเลยนะคะอ่ะเป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยางปี 2019 นะคะ นี่ ยางปี 2019 นะคะ ยางสวยอยู่เลยนะคะ ยางยังมีขนอยู่ 265/60 R18 นะคะสำหรับยางคันนี้มิชลิน ถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้ง 4 วงก็ประมาณ 20,000 กว่าได้อะค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านข้างกระจกของเขานะคะ ก็เป็นกระจกพับอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว แล้วก็เป็นครอบโครเมียมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเห็นได้ชัดอันนี้ลูกค้าติดมาเองนะคะ ลูกค้าติดมาให้สวย กระจกนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานมีสติกเกอร์อยู่เดิมนะคะ แล้วก็มีSecurity นะคะ รักษาความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่จับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นริ้วรอย สวยกริบนะคะ เป็นไง ภายในอย่าเพิ่งดูด้วย อันนี้นะคะจะเป็นแต่งลายไม้คือดู VIP และสวยมากๆเลยนะคะ และตรงนี้ที่วางแขนก็เป็นสีครีมบอกเลยไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ หนังแท้ หนังแท้นะคะ ยังมีความแบบ เด้งๆอยู่เลยอ่ะด้วยความที่รถยังใหม่อยู่นะคะ มากันค่ะที่บันได บันไดแข็งแรงดีมากสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเลย เปิดเกะไว้ มาดูกันที่ซอก ดูกันที่หัวน็อตตรงประตูนะคะ ซอกประตู หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ รถไม่เคยชนแน่นอนค่ะ ประตูไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ สวยกริบค่ะ มาเดี๋ยวพลอยให้ดูวันนี้ ให้ดูรอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ มันเหนียวแน่นหนึบมากนะคะ รถ ไม่เคยแกะแน่นอนพลอยบอกเลย นี่นะคะ รอยเม็ดเมคอาร์ต เรียงกันสวยครบเลยนะคะ แน่นมาก มาเลยดึงกันให้ดูยาวๆเลยนะคะ ดูแค่นี้พอหากใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมมาดูได้ที่ร้านพลอย เดี๋ยวมันไม่ลุ้นดูหมดมันไม่ลุ้นนะ แต่บอกเลยนะคะว่าสวยดูด้านข้างของตรงนี้นะคะ อันนี้ยังอยู่เดิมโรงงานเลยนะคะ ดูดิ แล้วพลอยบอกก่อนนะว่าคะว่าสีรอบคันเนี่ย สีเดิมจากโรงงานตั้งแต่มือเดียวป้ายแดงนะคะ ไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้น สวยกริบ เป็นดำที่สวยมากแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ถ้าตรงไหนมีริ้วรอยพลอยบอกหมดเลยนะคะ ที่จับ ไม่ต้องกลัวว่าเล็บจะไปเกี่ยวหรือจนเป็นรอยนะคะ มาค่ะ ประตูนะคะ หัวน็อตเดิม ให้ดูกันใกล้ๆเลย หัวน็อตเดิมนะคะ มาดู ดูรอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ เรียงกันสวย คมกริบ น่าจะมีพลอยคนแรกแล้วมั้งที่เปิดคันนี้พลอยบอกเลย เพราะว่าลูกค้าซื้อมาป้ายแดงน่าจะคงไม่ได้เปิดหรอกมีพลอยนี่แหละเปิด อ๋ออาจจะมีก่อนพลอยก็อาจจะเป็นแฟนพลอยเองเป็นคนดูรถ นี่ค่ะก็จบไปสำหรับฝั่งนี้ เติมน้ำมันด้านนี้นะคะของ คันนี้และด้านท้ายของเขานะคะ อย่างที่พลอยบอกตั้งแต่แรกแล้วนี่พิเศษตรงนี้นะคะ พอเป็นรุ่น 60 ปีเป็น 60 ปีของ Isuzu เขาทำรุ่นพิเศษออกมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เปิดด้านท้าย ด้านข้างบนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสปอยเลอร์ที่ติดเดิมออกมาจากโรงงานนะคะ ตรงหลังคานะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็จะมีครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวพลอยเปิดท้ายให้ดูนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์ของเขามีด้วยกันอยู่ 2 จุดนะคะ เดี๋ยวนะ 4 จุดโอ้โทษทีค่ะ 1 2 3 4 นะคะโหโดดเด่นมาก เปิดมานะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มาดูกันที่หัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะ เดิมค่ะ ท้ายเดิมแน่นอนนะคะ สวยกริบนะคะ ไม่มีแกะแน่นอน บอกเลยว่าสีดำอ่ะซ่อนอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นี่ถ้าเคยทำมามันต้องเป็นรอยถลอกแน่นอนค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ มีรอยแต้มที่เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ดูฝั่งนี้ค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมค่ะ สีดำมันหลอกตาใครไม่ได้จริงๆเลยนะคะ ถ้าใครสังเกตก็รู้ว่าแบบ นี่นะคะ แผ่นอันนี้ก็ กันรอยได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะนั่งให้ดู ขึ้นยากจัง มาเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู มันกว้างนะคะ มันกว้างเดี๋ยวพลอยค่อยเปิดให้ดูอย่างอื่น อันนี้พลอยพับเบาะไว้ให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอพลอยไปนี่เดี๋ยวพลอยจะเปิดให้ดู พลอยสูง 164 นะคะ หัวไม่ติด แต่ถ้าเกิดผมเป็นอย่างนี้มันก็ติดนะคะ ขาก็ไม่ติดนะคะ นอนได้เล่นเกม ชิลๆอาจจะแบบเล่นเกมแล้วจิบกาแฟได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีที่วางแก้วกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ส่องวิวธรรมชาติด้วยนะคะ อันนี้คือบูได้มีที่จับสองข้างไม่ต้องกลัวแบบหัวกระแทกนะคะ และด้านหลังนะคะ อย่างที่บอยบอกเล่นเกม สามารถชาร์จแบตได้นะคะ ตรงนี้มีรูอำนวยความสะดวกให้แบบ ไม่ต้องกลัวตลอดทริปคือ เพลิดเพลินเลยค่ะ ตลอดทริปเพลิดเพลินเลยค่ะ มาดูกันที่อันนี้ พวกอุปกรณ์เปลี่ยนยางล้ออะไหล่นะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้แม่แรงอุปกรณ์ก็คืออยู่ครบยังไม่เคยแกะออกมาใช้เลยนะคะ รอยมาร์กอะไรตรงนี้รอยแต้มสีก็คือยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยเอาออกมาใช้งานเลยค่ะ ปุ๊บ โอ้ยตายแล้ว
ยกดึงดึงเฉย
ก็มันต้องอย่างนี้ไง นี่นะคะ ถ้าเกิดเราแบบแรงไม่เยอะเราก็ต้องขึ้นมาแบบนี้ อ้อย มันดึงง่ายนะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าใครของไม่เยอะก็ ไม่ต้อง อันนี้ก็มีที่แบบให้ใส่ของอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เผื่อแบบไป ซื้อของจ่ายตลาดก็ไม่ต้องกลัวน้ำหยดน้ำย้อยนะคะ เพราะว่า มีช่องแบบการในนี่อย่างดีเลยค่ะ มา โอ้ยเหนื่อยอะ <laughs> คอแห้ง และจะเห็นว่าด้านข้างพลอยลืมบอกไป ไอ้ตรงแหลกหลังคา มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นก่อนๆเลยนะคะ แหลกหลังคาปกติมันจะเป็นแบบขึ้นมาได้แบบเห็นชัดเจน อันนี้มันจะดู slope แบบไปกับรถเลย คือดูสวยและสปอร์ตด้วยนะคะ มากัน คันตรงนี้ มาดูกันที่หัวน็อตกันก่อนค่ะ มาดูเลย หัวน็อตประตูเดิมนะ สวยกริบประตูไม่เปลี่ยนไม่มีชนไม่มีทำสีไม่เคยถอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ รอย mark จากโรงงานค่ะ มาดูนี่ รอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ มาเลย เรียงกันอยู่สวยครบ นี่นะคะ สุดนู่นเลย พอแล้วอย่าดูเยอะ <laughs> พอแล้วอย่าดูเยอะ เดี๋ยวไม่ยอมมาดูตัวจริงที่รถกัน แน่นหนึบนะคะ เดี๋ยวพอจะนั่งให้ดู มาเลย คันนี้นะคะ นั่งได้แบบสบายๆนะคะ ขับรถทางไกลคือดีมากๆ เข่าไม่ติดนะคะ เข่าไม่ติดนะคะบอกเลยว่าตรงนี้ก็ VIP นี่มีที่วางแก้วให้ทั้งสองคนนะคะสำหรับคู่รักเบาะหลังนี่ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณหนูคุณลูกก็ได้นะคะ คุณเหรนน่ะ ตรงนี้นะคะ พอจะบอกก่อนว่าเบาะอ่ะถ้าเกิดจะซื้อรถอ่ะดูไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่ารถมันใช้งานทุกวันเรารู้ได้เลยว่า รถคันนี้มันใช้เยอะใช้น้อยดูกันเลยค่ะ ที่เบาะ ดูสิถ้าเกิดใช้เยอะอ่ะอันนี้มันจะต้องแฟบแล้วนะคะ อันนี้มันยังมีความเด้งของหนังเบาะอยู่เลย แล้วก็ไม่มีถลอกเลยนะคะ พอจะบอกก่อนว่ารถคันนี้ลูกค้าเป็นคู่ทอมนะคะ เป็นแบบหญิงๆอะไรอย่างเงี้ย คือใช้รถที่แบบรักษามาก นี่แล้วพลอยก็ลืมบอกตรงนี้ก็มีที่ชาร์จให้อีกนะคะ ดูเป็นไง มีหนึ่งมีสองนะคะ ได้สองตำแหน่งสองที่ถือว่าไม่ต้องแย่งกันนะคะสองคน ดีมากๆ หัวไม่ติด ถ้าเกิดใครร้อนก็สามารถปรับเองได้นะคะ แล้วก็พิเศษเลยจอกลางสำหรับคุณหนูหนู หรือคุณเมียเมียหรือคุณผัวผัว แหมคุณแฟนละกันจะได้เรียบร้อยสุภาพนิดนึงนะคะ ก็คือด้านบนบอกเลยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยดงรอยดำใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ถือว่าสวยมากนะคะคันนี้ โอ้โห สวยกริบ สวยเหงื่อไหลอะ่ะ นี่นะคะ เวลาเปิดก็ไม่ยากเลยง่าย ๆ ดึงขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ฟึบแล้วมันก็จะสปริงขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เวลาขึ้นก็ระวังนิดนึงนะคะมา นี่เลย เป็นไง นั่งสบายนะคะ ขาไม่ติดนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ตรงเข่าแล้วก็มีที่วางแบบสามารถวางโทรศัพท์ หรือวางขนม วางแก้วน้ำได้นะคะ เวลาขึ้นเขาลงห้วย สั่นไปเลยค่ะ คุณจะโยกแค่ไหนตกหลุมไม่ต้องกลัว พร้อมคลอดไม่ใช่ <laughs> ก็ safety ได้ดีอยู่นะคะ เบาะบอกเลยสองแถวหลังเนี่ย เชื่อว่าไม่มีใครนั่งแน่นอน เพราะว่าใหม่มากเลยแล้วก็กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ระวังนิดนึงนะ เวลาลงเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แหมเป็นไง เหงื่อไหลขย้อย มากันที่ด้านนี้เลยค่ะ อ่ะ ดูกันที่หัวน็อตกันก่อนค่ะ หัวน็อตประตูเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีแกะใดๆทั้งสิ้นรอย mark เดิมจากโรงงานค่ะ รอย mark เดิมจากโรงงานนะคะ ประตูสวยกริบ อ่ะ มาดูรอยเม็ดเมคอาร์ตค่ะ หูมันแน่นมากเลยอะ มันแน่นมากอะแทบจะต้องโยกอึบ นี่ เรียงกันสวยนะคะ บอกเลยรถไม่มีชน ถ้าเกิดใครบอกว่าชนนะคอมเมนต์มาใต้รูปเลย เดี๋ยวจะขับรถไปให้ดูเลยว่ารถชนแบบไหน <laughs> คันนี้ไม่ชนไม่ทำสีนะคะ ไม่ชนไม่ทำสีดูจากสติกเกอร์ตรงด้านนี้นะคะ เนี่ยยังอยู่แบบโอ้โหไม่มีฝุ่นอะไรมาเกาะเลยนะคะ มีความใหม่มาก ใหม่มากเลยคันนี้ดูดิ สวยพอไม่รู้จะอธิบายความสวยของคันนี้ยังไง อันนี้ก็เป็นแผ่นกันรอยนะคะ ถือว่าดีมาก น่าจะเป็นสแตนเลสแท้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แค่กดมันก็เลื่อน double VIP สุดๆ อ่ะพอละจ้ะ มันจะเยอะไปนะ อ่ะเบาะนะคะ ดูจากเบาะคนขับถามว่ารถใช้เยอะใช้น้อยก็ต้องดูตรงคนขับเนี่ยแหละสำคัญขับเยอะขับน้อย เบาะไม่มีความแฟบเลยนะจ๊ะ เนียนยิ่งกว่าหนังหน้าพออีกนะเนี่ยบอกเลย เนียนยิ่งกว่าหนังหน้าพออีกดูความนุ่ม โอ้ยอย่าหลับในรถนะจ๊ะเนี่ย แอร์เย็นนี่มีหลับแน่สำหรับคันนี้อ่ะ มาเดี๋ยวพลอยจะขึ้นให้ดู เฮ้ย คือดีอ่ะ นี่นะคะ ปรับเอาเองได้เลย นั่งสวยๆ ดูกระจกสวยๆนะคะคันนี้ เนี่ยปรับหลังขึ้นปรับอะไรคือได้หมดเลยนะคะเนี่ย นี่ มาดูกันมาดูด้านในกัน เดี๋ยวพลอยเปิดแอร์แล้วก็พาชมในรถกันนะคะ ว่าคันนี้มันยังไงบ้าง แอร์ มาค่ะ พอสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ พอจะบอกคันนี้ก็มีด้วยกันอยู่2ชุดด้วยกันนะคะ กุญแจแบบนี้เลยเป็นกุญแจที่ฝังชิป แล้วก็พอเปิดนะคะ ตัวนี้อย่างที่พลอยบอกว่ามันเป็นตัว Navigator นะคะ เนมันก็จะขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ ไม่ต้องเรียกหา มาเองนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ หน้าปัดก็เป็นเรือนไมล์แบบนี้เลยนะคะ ไฟสวยงามอ่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงหัวเกียร์แต่งด้วยลายไม้สวยมากๆเลยค่ะคันนี้อ่ะ ดูดีนะคะ ช่องตรงนี้ก็คือสามารถวางแก้วน้ำได้ค่ะ วางแก้วน้ำได้1แล้วก็วางขวดน้ำได้อีก1และที่เท้าแขนตรงนี้คือนุ่มมาก พลอยบอกก่อนนะว่าไม่มีริ้วรอยจริงๆเลย ถ้าเกิดใครมาดูแล้วบอกว่าโอ้โหรถรอยเยอะมาก พลอยเถียงนะ เถียงจริงโกรธด้วย ด้านในนะคะก็จะมีรีโมท แล้วก็มีกุญแจนะคะ ติดอยู่แบบนี้ไม่เคยได้ใช้การใช้งานนะคะ สามารถใส่ของเครื่องสำอางใส่แมสนะคะสำหรับตอนนี้นะตรงนี้น่าจะเหมาะกับการใส่แมสมากที่สุดแล้ว และพอสตาร์ทรถนะคะ ตัวนี้มันจะมีกล้องอยู่ที่กระจกนะคะ เนี่ยด้านหน้าของกล้องมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
กล้องหน้า
กล้องหน้าเนี่ยเป็นอันนี้คือติดเดิมจากโรงงานออกมาจากป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์ของคันนี้อย่างที่พลอยบอกไปนะคะ เพียงแค่ 71,031 นะคะ 71,031 ล่าสุดลูกค้าเพิ่งเข้าเช็คระยะมาตอนรอบ 70,000 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงนะคะรถปี 2017 ใช้มาประมาณ 4 ปี แต่ว่าเลขไมล์แค่นี้นะคะ ถือว่าน้อยนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งวิ่งแค่หมื่นกว่า ปีละหมื่นกว่าก็น้อยอยู่นะคะสำหรับ คันนี้หาไม่ได้แน่นอนอ่ะตรงนี้นะพลอยชอบมากกันกระแทกได้นะคะสำหรับคุณลูกเผื่อแบบคุณแม่แต่งหน้าแล้วลืมอุ้มลูกนะคะ หัวไม่โนแน่นอนไม่โป๊กแน่เพราะตรงนี้เป็นหนังแท้แล้วมี soft เหมือนมี soft ที่แบบนุ่มๆนิดนึง ตรงนี้แต่งลายไม้นะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ mu-x มาแล้วก็คันนี้นะคะมีคู่มือมี book service พร้อมครบ จบที่คันนี้ดูดิ part อะไรทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะโค้ด ไม่เคยเอามาอ่านนะคะ คู่มือต่างๆคืออยู่เหมือนเดิมแน่นเปี้ยเหมือนไม่เคยหนังสือที่ไม่เคยเปิดอ่านเลยค่ะ <laughs> หนังสือที่ไม่เคยได้เปิดอ่านนี่คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะอยากดูเล่มไหนก็เปิดดูกันเอานะคะมีครบทุกอย่างเลยไม่ว่ากระทั่งจะเป็นกระจกการใช้งานระบบภายในรถนะคะ มีหมดนะคะเดี๋ยวพอจะให้ดูสำเนาเล่มนะคะ หูยังใหม่ใหม่จริงๆอ่ะบอกเลยซื้อคันนี้ไปนะคะคุ้มมากเพราะว่าป้ายแดงของเขาอ่ะตั้ง1,374,000 บาทคันนี้ เดี๋ยวพลอยมาเฉลยว่าพลอยขายเท่าไหร่ ป้ายแดงโหล่อเป็นล้านบอกเลยพลอยขายไม่เป็นราคานั้นนะคะ คันนี้นะคะสำเนาเล่มรถเป็นปี 2017 นะคะ รถปี 2017 ทะเบียนนี้เลยนะคะแบบ mu-x นะคะ Isuzu เป็นไง ชัดเจนนะคะรายละเอียดรถ เจ้าของพลอยปิดไว้ถ้าเกิดใครที่จะซื้อเดี๋ยวเราค่อยมาดูเล่มจริงกันพอดีรถเพิ่งซื้อมายังไม่ได้เล่มกลับมานะคะไปปิดไฟแนนซ์อยู่ มาดูกันภายในก็ หรูหราดีมากๆนะคะเบาะอย่างที่พลอยบอกดีสุดๆไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นสีครีมเรียบหรู VIP มากๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือผู้หญิงขับก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคันนี้เพราะว่ามีให้หมดแล้วไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนนะคะถ้าใครที่หาอยู่พลอยเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่คันนี้มาค่ะ มากันเลย เหนื่อยมากเลยอ่ะเหมือนขึ้นภูเขาหรือเหมือนขี่ม้ายังไงก็ไม่รู้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถที่พลอยรีวิวให้ดูในวันนี้เป็น PPV ครอบครัวที่ดีที่สุดอย่างที่พลอยบอกจริงๆไหมมันดีมากๆแล้วก็เป็นรถที่ขายดีและเป็นรถที่ราคาหลักล้านแต่ถ้าเกิดใครซื้อคันนี้ซึ่งเป็นมือสองนะคะบอกเลยถูกไปหลายแสนมากๆแทบจะ500,000 กว่าได้นะคะเดี๋ยวพลอยจะบอกราคาของคันนี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจและชอบคันนี้อย่ารีบนะอย่าช้า อย่าช้านะให้รีบมานะคะให้รีบมาเพราะว่ามันอาจจะฟิวไปก่อนนะคะเพราะว่ารถ PPV เนี่ยนานมากกว่ามันจะเข้ามาแต่ละทีบอกเลยว่ารอกันแบบ ยาวๆนะคะอ่ะคันนี้นะคะก็เป็นรถ Isuzu Mu-X นะคะเป็นตัวปี 2017 เป็น Navigator เครื่อง 3.0 ค่ะเป็น DA นะคะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถที่นิยมมากๆเป็น PPV ที่ใครหลายคนตามหาแล้วก็ ตั้งใจที่จะซื้อมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ราคาที่พลอยจะบอกต่อจากนี้นะคะก็คือ 825,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 500,000 กว่านะคะ ป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ 1,374,000 บาทนะคะ ป้ายแดงบอกเลยเป็นล้านนะคะ ซื้อคันนี้นะคะ ถ้า สภาพเนี่ยถ้าใหม่กว่านี้ก็น่าจะป้ายแดงแล้วนะคะ เพราะว่าสภาพเนี่ยพลอยกล้าการันตีเลยนะคะ ว่าใหม่มากๆ เดี๋ยวพลอยจะบอกตำหนินิดนึงว่าตำหนิมันอยู่ตรงไหนของคันนี้พลอยลืมบอกไปตอนรีวิว ตรงนี้เลย1จุด เล็กขี้หนูมากนะคะสำหรับตำหนิคันนี้เนี่ยแหละตำหนิของคันนี้เลยนะคะถือว่าเป็นรถที่ไร้ริ้วรอยมีแค่นี้นิดเดียวเองนะคะ รถไม่เคยทำสีนะคะ ทั้งคันคือเดิมไม่เคยเคลมไม่เคยเคลียร์สีใดๆทั้งสิ้นเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ บอกก่อนว่าลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าแบตนะคะ คือลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย ไม่ต้องเป็นห่วงทุกอย่าง คือใครซื้อรถคันนี้ไปก็คือพร้อมใช้ไม่ต้องเปลี่ยนยาง ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะออกไปพลอยก็ flushing ของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็เช็ค ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาแอร์หรือเช็ค สมรรถนะการในการขับขี่แบบมีทรงมีเสียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือเราเช็คให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ทุกอย่างคือเราการันตีแล้วก็รับประกันให้หมดนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็รีวิวมา จนจบและก็ครบแล้วหากตรงไหนที่มันแบบขาดไปนะคะ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะคะพลอยจะได้นำมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับใครที่ถูกใจหรือชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องพลอยด้วยนะคะ แล้วก็กด กระดิ่งหรือกดอะไรให้พลอยด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปในครั้งต่อๆไปที่พลอยนำมารีวิวนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมโทรหากันนะคะ ไปแล้วนะคะ